สวัสดีครับ Bhon Story นะครับ อาทิตย์นี้เราก็ยังคงหลงไหลอยู่กับธรรมชาติของน้ำตกนะครับ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วเราอยู่ทางฝั่งของสังขะนะครับ เราได้ไปกางเต็นท์ที่จุดชมวิวป้อมปีนะครับ และไปแวะน้ำตกเกิงกระเวียนะครับ ก็เลยกลับมาอีกครั้งนะครับ กับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แต่ครั้งนี้เราข้ามมาอีกอำเภอหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ที่อยู่ในเขตดูแลของอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ Bhon Story นะครับ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say.
ครับ
มากางเต็นท์นะครับ
อ๋อมากางเต็นท์นะครับ
ครับผม
ต้องชำระค่าเข้าก่อนนะครับมากี่ท่านครับ
ครับ สองครับ
สองค่ะ
สองท่านสองร้อยสามสิบบาทครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่คนละร้อย
ครับ
ประทับตาอุทยานได้ที่นี่ไหมคะ
ครับ
ไปประทับตาอุทยานได้ที่นี่ครับ
ได้ครับทำไมก็ได้ครับ
ท่านทางนี้ตรงไปน้ำตกใช่ไหมครับ
อ่าเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับชั้นสี่
อ๋อเลี้ยวซ้ายครับ ทางนี้ไป
เนี่ยหน้าร้านนี่ชั้นหนึ่งครับชั้น
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the A M,
ครับหลังจากชำระค่าเข้าอุทยานแล้วนะครับ จากทางด้านหน้านี่นะครับ ก็คือถ้าตรงไปเนี่ยครับจะเป็นจุดกางเต็นท์และก็น้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับ และถ้าเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ชั้นที่สี่นะครับเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาจอดรถแล้วก็ชำระค่าบริการการกางเต็นท์นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มากางเต็นท์ครับ
อ๋อมากางเต็นท์เนาะ
ครับผม
อืมกี่ท่านครับผม
สองครับ
สอง
หกสิบบาทครับ ท่องเที่ยวเดี๋ยวลงจากรถหนึ่งคนนะครับ สแกน คิว อาร์ code ไปชนะ
อ๋อได้ครับ
เนาะลงทะเบียนนะครับ
ตรงนี้คือชั้นสี่ใช่ไหมคะ
ชั้นสี่ครับถึงแล้ว
ค่ะ ยังไงสแกนจากตรงนี้ก็ได้ยิงไปเนี่ย
ทำอาหารทานเองไหม
ครับ
ได้ทำอาหารทานเองไหม
อ่
ครับ
อนุโลมหน้าเต็นท์แค่ต้ม
า ค่ะน่าจะเป็นต้มมาม่าค่ะ
ครับผม ครับผม
ครับหลังจากที่กางเต็นท์จัดของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาทำเมนูมื้อเย็นกันนะครับ ก็ง่ายๆครับ มาม่าต้มยำเนี่ยแหละครับ ครับทริปหลังๆของพวกเรานี่ก็คือโตเตโอเอนะครับ มากางเต็นท์แต่ละที่ก็จะถึงที่พักประมาณไม่สี่โมงก็ห้าโมงเย็นนี่แหละครับ ก็แวะไปเรื่อยนะครับ
ทุกชนิด งดพูดคุยเสียงดัง งดประกอบอาหารบริเวณเต็นท์ ห้ามสูบ ห้ามดื่มสุรา เสพสารเสพติดและเล่นการพนัน เพื่อเป็นการไม่รบกวนนักท่องเที่ยวที่พักผ่อนแล้ว ขอบคุณครับ
อันนี้จากต้นบ้านได้
ไอ้นี่มันรับเป้มาก็เลย
อ๋อ
เอาเอาไอ้นี่มันรับเป้มาก็หาเอา
อ๋อ อันอันนั้นมันต้องใส่ถุงด้วยครับ โอเคครับ
คลิปนี้ของพวกเราจะต่างไปจากคลิปก่อนๆ เราจะไม่ทำอาหารเช้ากันนะครับ ตื่นมาต้มกาแฟทาน เก็บของเสร็จเรียบร้อย แล้วเราค่อยพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ แล้วเราตั้งใจจะไปแวะทานข้าวที่ร้านตรงน้ำตกชั้นที่หนึ่งก่อนเดินทางกลับนะครับ ถัดจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำที่นี่สะอาดครับ ใช้ได้ ครับบริเวณรอบๆรวมถึงจุดกางเต็นท์นะครับ ที่นี่จะมีต้นไม้ซึ่งผมไม่ทราบนะครับว่าชื่อต้นอะไร ช่วงนี้จะออกดอกเป็นสีขาวเล็กๆนะครับร่วงหล่นเต็มพื้นก็สวยดีครับผม แต่ถ้าใครมากางนะครับ ผมว่าก็เลือกดูบริเวณที่จะกางนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ามันร่วงใส่เต็นท์ตอนเก็บเต็นท์ก็ลำบากต้องทำความสะอาดกันนะครับ ถ้าใครพอทราบว่าเรียกต้นอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกผม ได้นะครับ ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ก็ลานกางเต็นท์ที่นี่ถือว่า จัดได้เป็นระเบียบดีนะครับ แล้วก็กว้าง สามารถกางได้ทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ ครับด้านหน้าที่เห็นนั่นก็จะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำนะครับเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ สวยงามครับผม ครับหลังจากดูวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกนะครับครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับก็จะเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากเทือกเขากะลานะครับ น้ำตกที่นี่จะมีเจ็ดชั้นนะครับ แต่ที่นี่จะเปิดให้เที่ยว ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่นะครับ ชั้นห้าถึงชั้นที่เจ็ดนี่คือ ยังไม่เปิดนะครับในตอนที่ผมเดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่นะครับก็คือจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน ลงไปยังน้ำตกชั้นที่สามนะครับ
ผลักเอ้ยเขาจะผลักคน ผลักมาลินและ ผลักมาลินเข้าไปใน ผลักมาลินเข้าไป
ในตู้เซฟ
ที่ไม่ตกน้ำเออ
ครับตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปยังน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับ จากตรงนี้สามารถเดินขึ้นไปยันชั้นที่สี่ได้เลยนะครับ ครับสำหรับตรงนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่บริเวณชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็สามารถมาแวะทานได้นะครับ อาหารอร่อยครับที่นี่ ยังไงก็ขอตัวทานอาหารเช้าก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ Bhon Story ครับผม
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.